สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดขนเพชร โชว์กินหัวกุมารทองเจอดราม่าแบบไม่พักเลยล่ะครับสำหรับเน็ตไอดอลดังอย่างขนเพชรเพราะหลังจากที่ทำน้ำปลาร้าออกมาขายก็มีการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการกินออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดแถมยังเป็นเมนูที่ไม่เหมือนใครอีกด้วยล่ะครับเพราะหลายคนก็มักจะโชว์กินเมนูแซ่บอย่างส้มตำหรือยำแต่ขนเพชรมักจะมีเมนูพิสดารล่าสุดก็ได้ออกมาโชว์กินเมนูแปลกอีกครั้งหลังโชว์กินกุมารทองและเครื่องที่เอามาไว้เซ่นไหว้เพราะเจ้าตัวบอกเองเลยว่าให้หวยไม่ถูกสักงวดดังนั้นกุมารทองจิ้มน้ำปลาร้าเริ่มซึ่งคลิปนี้ก็ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยล่ะครับเพราะหลายคนก็มองว่ากินอะไรไม่สร้างสรรค์และหวั่นเด็กทำตามโดยชาวเน็ตได้บอกว่าหายไปนานกลับมาพร้อมคอนเทนต์ดูไม่ไหวแต่ทนดูอีกท่านบอกว่าโซเดียมเยอะไปหน่อยอีกท่านบอกว่าทำไรแผลงๆอีกท่านบอกว่าขำแขนกุมารขยับตลอดเลยอีกท่านบอกว่าอีนี่มันบ้าเข้าเส้นแล้วนะเนี่ยอีกท่านบอกว่าหนักกว่าพระบิดาก็ขนเพชรนี่แหละค่ะท่านผู้ชมอีกท่านบอกว่าทำไมญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดไม่พาไปพบจิตแพทย์บ้างดูหลอนๆทำอะไรไม่ค่อยเหมือนคนปกติทำอีกท่านบอกว่าไม่ใช่กุมารแท้คิดว่าเป็นรูปปั้นที่ทำจากเค้กช็อกโกแลตมากกว่าอีกท่านบอกว่าคนด่าคนว่าก็ไม่ลืมหูลืมตาเลยมันคือคอนเทนต์อีกท่านบอกว่าจะกระแร้ขาวกว่าหน้าได้ไงคนรักแร้เต็มหมดรีวิวให้ตรงปกหน่อยครับขนเพชรเรียกได้ว่างานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์สนั่นเลยล่ะครับซึ่งหลายคนก็มองว่าแปลกเข้าไปทุกวันในขณะที่หลายคนก็แซวเลยว่าป่วยแบบนี้น่าจะมีคนใกล้ชิดพาไปหาหมอบ้างหรือบางทีนี่อาจจะเป็นจุดขายก็ได้ครับเพราะเห็นว่าคนอื่นกินเมนูพื้นๆธรรมดาไปแล้วขนเพชรเลยอยากจะลองกินอะไรให้แปลกหรือไม่ให้เหมือนใครบ้างเอาเป็นว่าตรงนี้ก็ต้องรอขนเพชรออกมาพูดเองแล้วล่ะครับว่าจุดประสงค์ในการกินกุมารนั้นคืออะไรและสำหรับคนที่ติดตามคอนเทนต์ก็ต้องมีวิจารณญาณด้วยนะครับเพราะต้องแยกแยะให้เป็นว่าอันไหนควรทำตามหรือไม่ควรทำตามส่วนลูกหลานก็ต้องให้คำแนะนำด้วยว่าสิ่งไหนที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเด็กจะได้ไม่ทำตามท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ